อยากมีเงินพอกินพอใช้ฟังคลิปนี้แล้วรวยค่ะ อันดับแรกข้อที่1นะคะต้องเปลี่ยนความเชื่อใหม่ก่อนนะคะ การที่คุณยังลำบากเรื่องเงินนะคะ หรือว่ากลัวว่าเงินจะหมดเนี่ยมันเป็น energy อย่างหนึ่งนะคะที่ไปตัดทอนสมองเนี่ยทำให้ไม่มีพลังความคิดสร้างสรรค์ในการหาโอกาสใหม่ๆค่ะ ข้อที่1เชื่อใหม่ก่อนค่ะ ว่าคุณเป็นคนที่มีเงินกินเงินใช้ทั้งชีวิต และคุณเป็นคนที่หาเงินเก่ง คุณเป็นคนอุดมสมบูรณ์พูนสุขด้วยทรัพยากร ฉันมีเงินเหลือเฟือ ฉันมีเงินกินเงินใช้ตลอดชีวิต ชีวิตฉันเต็มไปด้วยความสุข ฉันมีเงินจ่ายทุกครั้ง ฉันมีเงินจ่ายตลอดชีวิต ความรู้สึกเหลือเฟือเหล่านี้จะประทับลงในจิตเรา ประทับลงไปในสมองเรา และโน้มน้าวทางจิตวิทยาเราให้ชีวิตเราเนี่ยไหลไปนะคะ และทำชีวิตให้เป็นในสิ่งที่เราเชื่อค่ะ ถ้าคุณเชื่อแบบนี้ปุ๊บนะหนึ่งความหดหู่ใจตัดทิ้ง ไม่มีสมองไปนั่งคิดลบเรื่องเป็นหนี้ไม่มีเงิน เอาสมองมานั่งคิดดีกว่าว่าฉันมีเงินเหลือเฟือ เพื่อให้เราเนี่ยก้าวเดิน move on ไปด้านหน้ากับโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาค่ะ2นะคะ นอกจากว่าคุณจะต้องมองหาชีวิตใหม่ๆ กับทัศนคติใหม่ๆแล้ว ต้องเลิกประหยัดเงินด้วยค่ะ ความรู้สึกประหยัดจำกัดจำเขียดเนี่ย มันทำให้คุณก้มลงดูกระเป๋าสตางค์บ่อย มันทำให้คุณกดดูเลขบัญชีบ่อย มันทำให้คุณเนี่ยอดใจสงสัยแล้วไปโฟกัสเรื่องเงินไม่มี ประหยัดนะ ต้องประหยัดนะ เปลี่ยนจากประหยัดแล้วก็ส่องนะคะ พวกบัญชีว่าเงินมันน้อยลงอ่ะ เปลี่ยนใหม่เป็นหาเงินเพิ่ม เอาเวลาประหยัดไปหาเงินเพิ่ม ถ้าคุณเริ่มคิดว่าจะประหยัดจำกัดจำเขียดคุณพูดเลย ฉันต้องหาเงินเพิ่ม ฉันมีเงินเพิ่มขึ้น ฉันหาเงินเพิ่ม ฉันมีเงินเพิ่มขึ้น นิสัยประหยัดกับนิสัยหาเงินเพิ่ม ประหยัดแล้วเงินเท่าเดิมไม่รวยนะคะ ไม่รวยนะ ประหยัดไม่ใช่ไม่ดีนะคะ แต่ว่าบังเอิญว่ามันไปปิดกั้นความรวยของคุณ เพราะฉะนั้นเลิกประหยัดแล้วเปลี่ยนเป็นหาเงินเพิ่ม ฉันมีเงินเพิ่มขึ้นทุกวัน ฉันมีวิธีการในการหาเงินเพิ่มขึ้น หยุดคิดประหยัด คิดยากจน คิดใหม่ หาเงินเพิ่ม เงินหาง่าย เงินทองหาง่ายสำหรับฉัน พอหาเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น คุณก็จะลืมเรื่องประหยัด คุณก็จะลืมเรื่องข้อจำกัดของการเงิน แล้วกลายเป็นว่าคุณเนี่ยรวยขึ้นแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวนั่นเองค่ะ ต่อมาสุดท้ายข้อที่3นะคะ เชื่อว่าผ่านได้ดี ทุกครั้งที่คุณมีอุปสรรค มีปัญหา อาจารย์ไม่เถียงหรอกว่าชีวิตมันลำบาก มันมีสิ่งที่ไม่ถูกใจเรา แต่ว่าทุกครั้งเนี่ยที่เจอเรื่องที่ถูกใจเราถือว่าเป็นบุญบารมีที่เราทำมา แต่เรื่องไหนไม่ถูกใจเราให้คิดว่าเรื่องนั้นกำลังปฏิบัติธรรมอยู่นะคะ มันเป็นเพียงแค่ความรู้สึกชั่วคราวเท่านั้น เรื่องอึดอัดเรื่องหนี้ อึดอัดเรื่องเงิน อึดอัดเรื่องเงินไม่มาตามดี อึดอัดเรื่องคนเอาเงินไปไม่คืนมา คุณตัดทิ้งทั้งหมด อยู่กับปัจจุบันเชื่อว่าผ่านสบายแน่นอน จำเอาไว้นะคะ ให้เสียงอาจารย์เปิ้ลก้องหูของคุณไว้ว่า เราทำได้ทุกอย่างผ่านสบายง่ายทุกเรื่อง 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 ฉันมีเงินเพิ่มขึ้นทุกวัน เงินทองหาง่ายสำหรับฉัน ขอบคุณนะ เงินเข้ามาแบบไม่มีเหตุผล ทำอะไรก็ได้เงิน ไม่ทำอะไรก็ได้เงินค่ะ ห้ามเชื่ออาจารย์เปิ้ล อย่าเชื่ออาจารย์เปิ้ลนะคะ ลองเอาไปปฏิบัติธรรมดูก่อนค่ะ รับรองว่าได้ผลดีค่ะ แต่ใครอยากปลดล็อกระดับลึกจิตใต้สำนึกนะคะ มาเรียนรู้เรื่องพลังจิตใต้สำนึกสู่ความสำเร็จก้าว 999 บาทค่าครูนะคะ รับรองเลยว่าชีวิตเปลี่ยนไปตลอดกาลทักมาที่ inbox fanpage Facebook นะคะ ท้ายนี้อาจารย์เปิ้ลขออวยพรให้ทุกคนโชคดีด้านการเงิน คุณเป็นคนมีบุญมาก คุณเป็นคนมีวาสนาดี และคุณเป็นคนมีทรัพย์มากค่ะ เบิกทรัพย์ของคุณมาใช้อย่างเหลือเฟือซะ เพราะคุณเกิดมาเพื่อร่ำรวยและมีความสุขเท่านั้นค่ะ